นะคะ
เชียงยังเชียงยัง
เนี่ยค่ะ
เบา
เป็นร้อยหนึ่งสองคนอ่ะ
เออ
คนละร้อยกับสามร้อยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ๆอุ้ยมันตั้งกล้องขึ้นมาเชอะ
มันมีมันมีหอยอด้วยปิดก่อน
เออเต่าเย็นนี่ยังไม่มีเงินในบัญชีก็โอนมาสักสองพันก่อน
ค่ะต้นอ้อนะคะเนี่ยค่ะ
ต้นอ้อต้นอ้ามาไหม
เอฟซีเต็ม
ไม่ยังก็คือหลายขาแทะ
เอฟซี
เอาเอาน้องชายไว้ที่บ้าน
ฮะ สองคนนั่นเด้เอาคือว่ามาน้ำเดียว
ก็ได้มาน้ำเดียวได้มาไผมามัน
เว้ย
บ่ฮู้ว่าอยู่ไสตอนนี้
คำว่าสองคนนั่นชิมากินข้าวน้
ที่เตาอยู่หน้าบ้านหน้าลานปู่
ำเอออยู่รถเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อบอกไป
ไปนี่จากเนาะ
อืมไม่ได้อยู่เด้อ
เออเอา
เออผิดกฎหมาย
ของของหนูเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบร้อยหนึ่ง
ที่เจ้าของบ้านจะทำให้นะโน้
เอาเขาทำจริงๆน้องแม่พี
อ่ะ
อันนี้ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาทับพี
ไหนอ่ะเขาบอกแซ่บแซ่บ
ฮะ
ปลาสำลี
ปลาทับพี
นี่นี่นี่เออใกล้ๆมือเนี่ยอ่ะ
ไปเอาเด้อปลาทับพี
เนี่ย
ปลาสำลี
อ่ะตอนนี้ก็เป็นรอบสามชาฮะต้นอ้อฮะ
เฮ้ยมันติดแดงแต่ว่าอ๋อ
ติดดิ
ติดลิขสิทธิ์เลย
ลิขสิทธิ์กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่นู่นน่ะแม่แม่พี่แม่พี่กระดาษทิชชู่ให้น้องนะ
แม่สวัสดีครับ
อะไรค่ะ
แม่มาถึงกี่โมง
ฮะ
มาถึงกี่โมง
อ่ะห้าทุ่ม มาเชิญข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
มาพี่มาพี่
โอ้ย
กินข้าวจ้ะ
ผู้บ่าวมาแล้วผู้บ่าวสวัสดีค่ะผู้บ่าวไผ่เนาะนี่นะ
ผัดปลาหมึกนั่นเด้อ
ผู้บ่าวแห่งชาติมาแล้วเด้อ
ผัดปลาหมึก
ผู้บ่าวสาธารณะ
โมเมนโอ้ยจะสั่งมาบ่ได้เด้
ไม้กันเทพผมมีผู้สาวเด้อเป็นตนเนาะกับผู้บ่าวสาธารณะ
โอ้ยมันมาบ่ได้อันนี้เพิ่นไม่อัน
คนละคน
อย่าเบ้า
คุณกัญญานะคะ เอาของมาลงไว้แล้วเขาก็ไปนอนเตางอยค่อยบอกว่าให้ไปนอนที่เอ่อน้องอ้อเด้อแล้วก็เลยบอกว่าปังปอนเลยจบเรื่อง
เตางอยรีสอร์ทค่ะ
เออขามาแล้วไปไปเตางอยเนาะ
เตางอยรีสอร์ทแม่อันนี้ขยะบ่
ขยะ แต่โบแม่นขยะ
นี่ลูกขยะนะ
ค่อยกินขามันเลย ขางนะ
อ๋อขาปู
อืม
ตายแล้วเนี่ยหมอลำมาแต่ขนาดไหน
เดี๋ยวก็เข้าโทรศัพท์
ตีสี่แล้วแม่อยู่ข้างนอกคนเดียว
โอ้ยแม่พี่ไม่ได้อยู่อ่ะจัดไม่ได้ไปกับเฮาจัดมันรถ
จัดมันลด
เอาแม่พี่
บ่ต้องให้มันไล่สดมื้อนี้นะอืม
เบิดรายได้ละ
พี่ออกมาจากที่โน่นตั้งแต่วันไหนครับ
ออกมา อันนี้มาเจอกับน้องที่อยู่ตัง
อืม
แล้วก็น้องสาวอยู่ หัวช้างมาเจอกันที่เอารถไป
แอนเบิ่งเด้อ
แล้วก็มารถน้องสาว
อือฮึ
อืม
ที่มาวันที่ยี่สิบสี่
แม่นปิดระบบ
ตั้งแต่ยี่สิบสี่นี่ก็ยาวเลย
กันสวยจังไหนบ้างโคโลอยู่
เซนเซอร์ฮะ
บ่ทันแล้ว
วางโคโลแม่นมันเอาแต่หึง
ก็แผนเที่ยวอีสานมีอุบลแล้วที่ไหนไปที่ไหนครับ
เมื่อก็ผ่านบุรีรัมย์มานี่ก็แวะเที่ยวมาเรื่อย
อืม
กินแม่ตา
อุบลแล้วก็ไปนครพนมไหมยังครับ
ตาอยู่จังหวัดไหนเอาแน่
เอาอีกแล้วบ่ทันแล้ว
คนกรุงเทพ
ๆคนกรุงเทพ
แม่น
ระเบิด
แม่นระเบิด
ๆไปไหว้วัด
แล้วกลับมาหมองเก่า
คนกรุงเทพได้ไหม
ไปห้อยไปห้อยโค้งพันเรากลับมาหมองเก่าอีกแล้ว
วัดอะไรอ่ะที่เรามาพุทธหารแล้ว
อันนี้ล่ะ อาหาร
ด่านพระ
อ๋อดันไว้แล้ว
ค่ะ
อืม
ไปเมื่อสองปีแล้วนะเรามาเรามาเราไปเที่ยวไหนอ่ะเราไปเที่ยวเลย
และและอยากไปไหมวัดดันพระอินทร์จะพาไปวันนั้น
ไปแล้ว
ครับ
ไปมาแล้วไปเชียงคานมาแล้ว
วิ่งตามลำน้ำโขงไปเลย
ค่ะ
ไม่อยากไม่คิดอยากไปบ่มือนี่จะพาไป
วางว่าสิไปอุบล
แม่จะไปไหน
ไปเก็บรายละเอียดอุบลให้หมด
เออแม่จะไปไหน
เดี๋ยว
สรุปแล้ว
พังเด้อ
พังเลย
ยายน่ะ
พังพัง
จังหัวเหมือน
พัง ยายน่ะบ่ได้เคยอยู่บ้านกกอกจักเทือ
เพราะว่า
สหาก็กลับมาเมื่อคืนนี่ก็ยังบ่ได้ทำงานบ้าน
ครับ
งานบ้านงานซ่องก็บ่ได้ท
เออเป็นแม่สีเรือนเนี่ยจริง ๆ ในใจอยากทำงานบ้านตลอดเวลา
ำใช่
แต่เนื่องจากภารกิจรัดตัว
เออ
นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆนี่ถือว่าเป็นการซ้อม
เอ อโอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเวลาที่สามารถรับงานได้นะครับ วงจำลองบันเทิงศิลป์เนี่ย
คณะคณะ
คิวยาว ต้องบอกว่าคิวยาว
เรียกว่าคณะเลยนะ
ขนาดใด
คณะจำลองบันเทิงศิลป์
และ
คิวยาวงานบ้านงานเรือนที่อยู่ในใจเสมอเนี่ย
ไม่เคยเลย
ได้ทำ
โอ้
ใช่ครับ
หกงานบ้านหก
กลับมาขี้แมวเต็มกระด้ง
เออ
อีหยัง
หูจักอีกแล้วเป็นคนภาษาอีประเทศอีสานจังไดเนี่ย
เนี่ยสู้ค่ะยังไม่ไม่ได้พูดอะไรแม่ก็นึกถึงคืนนั้นแม่ก็หัวแล้ว
คือนมยาน
เอาเลย
สู้
มันผ่านไปแล้วแม่
มันจกบกบ่ได้สู้เจ้าเด้อเขาเว้าเลยเลย
มัมจกมุกบริสูแม่
บ่ได้สู้เจ้าเลย ความอัน
เมื่อคืนก็โดนลุงพลแซวอยู่
อืม
อืม
เซลเรื่องน้องวิต้ามา
อืม
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยก็ดีแล้วไง เออ ก็ดีแล้วเขาจะได้รู้ว่า อ่า คณะเรามัน
ใช่ใช่
มันมันคณะอะไรเออ <laughs> มันบ้าขนาดไหน
ผมไปถาม เอฟ ซี มาว่า เราจะทำกลุ่มปิดกัน
ฮะ
เราจะแสดงแสดงแบบใน
แต่ว่าไอแอนเขาเขาจะมาลงทะเบียนแล้วนะ
อืม
ไอแอน
ทะเบียน
แอนแฟมิลี่นะมาลงทะเบียนเข้ากลุ่มเรา
อ๋อเข้าคณะแล้วเหรอ
จ้า
อ๋อแม่พิจารณาไหมล่ะ
พิจารณาอยู่
ตำแหน่งอะไรที่เหมาะสมตอนนี้
ตำแหน่งร้องเพลง
นักร้อง
อ่า
นักร้องนำฝ่ายหญิง
จะไปเอ่อรอคุณชันชัยอยู่สมิลา พระอภัยไม่มา พระอภัยมณีไป
เพลง
นะ
เพลงเพลง
อ๋อจะไปเป็นนาง
นึกอ่ะ
เสื้อสมุทร
อืม นะนักร้องนำฝ่ายหญิง
เนี่ยแม่แม่ก็ปูไปปรึกษาผมผมก็ไปไม่เป็นเลยตามไม่ทัน
เออ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรด้วย
เออ
ไม่
ก็คนละเรื่องเดียวกัน
ไม่ของของแอนคณะตลก
อืม
ตลก
นำการนำการ
ถ้าถ้าถ้าร้องนี่ร้องคนนี้
อืม
ให้คนนี้
อันนี้หมอลำเด้
เออเราเราเราแบบตลกตลก
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะ battle กันระหว่างคณะจำลองบันเทิงศิลป์กับหมอลำคู่ขวัญ
อืม
นะแล้วก็จะทำเป็นกลุ่มปิด
แม่ว่าจะจะจะแสดงเรื่องแม่ย่ากินปิง
ได้เลย
แบบเป็นเป็นตอนนะ แบบทำแต่งตัวแบบธรรมดา
แม่ยากินปิงลูกไผ่เอาปิงมาให้กินแม่ยาบ่กินแม่ยากูบ่กินปิงกูสิกินปลา
เออ เออ
ไปหามาเดี๋ยว
เอาเอาตอนเดียวแค่นั้นแหละ
ตรงนี้บ่ฮู้จักดอกแม่ยากินปิง
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไปเขียนบทให้ก็ได้
สองคนนี้เกิดไม่ทัน
อยู่ในนี่สมองนี่บท
ลองเขียนบทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากันแล้วผู้กำกับนะ
ผู้กำกับและผู้กินกับอยู่นี่
เรื่องเขียนบทบ่ต้องเป็นห่วงอยู่ในก่อนล่ำที่เปิ่นเอมีหลายล่ำผู้ละท่อน
เจ้าของคณะ
อ่าเจ้าของคณะถ้ารักษาคณะบ่ได้ก็คณะก็
นี่นี่
เฮียได
นี่คือคุณสมบัติของผู้จัดการแล้วก็
เออ ถ้าคณะนะไม่มีไม่ไม่มีไม่มีอันนี้นะ
ไม่
รักษาคณะคณะเฮียได
เออ
เจ้าของคณะกับแจ็คเฮียไปใส่สองสามมื้อ
อันนั้นนะเขาไปทำคอนเทนต์เขาไปหาเงินมาสร้างคณะก่
นี่ไงมันมีที่มา
อน
อยู่ในคณะ
หาเงินมาสั่ง
ต้องบอกว่ามันมีที่มา
อืม
คนวอยเก็บ
คอนวอย
ของก็ได้
อ๋อสมัครเป็นคอนวอยเก็บของ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้วพวกผมจะทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้เชื่อเหรอ
ใช่ครับ
โอเค
เออ
แล้วก็หัวหน้าคณะนี่จะจะหากระโปรงมาให้ต่างหากเจ้านะ
โอ้ข้าววันนี้อร่อยแม่
แดนเซอร์นะ
ก็กินสิ
ข้าวกล่ำไงพี่
รอนะคะจะตั้ง
มัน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 
เนาะ
อืมกินรสลูก
คณะ
อะไรนะ
จำลองบันเทิง
จำลองบันเทิงศิลป์นะคะ
อยู่ใน
เอาแกงอันนั้นมาให้เรากินได้นะ
ในนั้นคือ
นะอ้อ
นะคะมีแอนนะคะ แล้วก็แม่
เอากินเข้าไป
ค่ะ
เนาะ
เราจะตั้งคณะกันตอนนี้
ปลา
นะคะ
เขาเอามาแต่พุ่นได้ทุกอย่างนี่
จะปังนะคะ
ทุกอย่างนี่คือคุณเขาจัดให้เลยคุณกัญญานะ
มาจากนู่นเหรอแม่
ทำ แล้วใครจะ
เอามาจากนู้นอันนี้ก็จริง เขาซื้อมาเลยเขาไม่รู้จักว่าแม่มี
ตอนนี้เดี๋ยวติดตาม
เอาไป
คณะจำลองบันเทิงศิลป์ตอนต่อไปนะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเด็ดโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามฝากช่อง
แต่ว่าอันนั้น
ไข่ปลาหมึก
ของด้วยนะสวัสดีค่ะ
แม่เราจะทำเป็นกลุ่มปิดที่แม่เข้าใจเรื่อง จะต้องมีบัตรเข้าชมด้วยนะ
อืม
บัตรละ เก้าสิบเก้า บาท
จ้ารู้จักแล้วก็บอกให้ละเด้เจ้าคุยกับค่อยแล้วเมื่อคืนนี่ แต่ต้องไปปรึกษารายละเอียดอีกต่างหากกลับมาแต่อุบลก่อนเด้อ
ได้
ขอจบคลิปแค่นี้เด้อคนเชื่อแดงเนี่ยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ตั้งแต่ยามไหนวะ